สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ Kongsin Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับพระนะครับที่ผมเช่ามานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า มา เป็นพระ รุ่นไหนองค์ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตาม กันด้วยนะครับให้กำลังใจกันนะครับตอนนี้ ยอด sub ผมก็ หลักพันครับก็ยังไม่เยอะนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ แต่เปิดมานานแล้วนะ ครับแกะออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็แพ็คพอดีนะครับ เป็นนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับรุ่นซื้อที่ดิน2563นะครับ มีเป็นสองเนื้อนะครับ ครับ ผมก็ได้เช่ามานะครับ ก็เช่ามานี่คือ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ รวย99นะครับเห็นไหมครับ รุ่นซื้อที่ดิน2563นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ก็ได้เช่ามานะครับก็ ด้วยความศรัทธานะครับ บารมีของ หลวงพ่อรวยครับ เห็นไหมครับอันนี้ สวยนะครับมีสองเนื้อนะครับ ทองทิพย์แล้วก็ ทองแดงนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูด้านหน้า ด้านหลังนะครับ นะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับทั้งสองเนื้อก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับไม่ใช่นักเลงพระ แต่ผมก็ชื่นชอบนะครับก็คือเช่า มานะครับสะสมนะครับก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เอามารีวิวให้ดูว่า เรื่องไหนเนื้อไหนนะครับก็นะครับสวยงามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ